Huawei เพิ่งเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ไปนะครับผมตี๋ไอซ์เลยจะมารวมมิตรว่าในปี 2022 นี้เนี่ยมีมือถือ Huawei ตัวไหนน่าสนใจกันบ้างนะครับผม ก็ช่วงนี้สมาร์ทโฟนที่ออกมาใหม่นะครับผมเขาก็เน้นแข่งกันในเรื่องนี้นะครับนั่นก็คือเรื่องของการถ่ายรูปออกมาใครถ่ายได้สวยกว่าหลายๆคนเนี่ยโอ้ตัดสินใจซื้อสมาร์ทโฟนใหม่เพราะว่าเรื่องกล้องกันเยอะเลยนะครับและอย่างล่าสุด Huawei ก็เพิ่งคลอดน้องใหม่นะครับผมนี่เป็น Huawei Nova 9 SE ออกมานะครับผมเป็นรุ่นในปี 2022 เขาออกมาเพื่อเอาใจสายถ่ายรูปสายถ่าย vlog นะครับผมเพราะว่ามีทั้งหมดในเรื่องของ Dual View สลับกล้องหน้ากล้องหลังนะครับผมแถมในเรื่องของภาพนิ่งนะครับก็ยังจัดเต็มมาด้วยกล้องความละเอียด 108 ล้าน ซึ่งราคาก็อยู่ที่ 9,490 บาทนะครับผมแถมยังได้ตัวของกล้องต่างๆโอ้โหจัดเต็มเลยสำหรับรุ่นถัดมาที่น่าสนใจอีกหนึ่งตัวนะครับผม Huawei P50 Pro ตัวท็อปของตระกูล P นั่นเองนะฮะก็สร้างเสียงฮือฮานะครับเพราะว่าด้วยกล้องที่เป็นไลกาถึง 4 ตัวแถมในรอบนี้เนี่ยยังเก่งในเรื่องของการซูมได้ถึง 200 เท่านะครับผมซึ่งคิดว่าใครที่เป็นสายถ่ายรูปก็น่าจะถูกใจในตัวของ P50 Pro ตัวนี้อย่างแน่นอนนะครับโดยราคาของเขาเนี่ยเริ่มต้นอยู่ที่ 33,990 บาทนะครับผมสำหรับราคาตัวท็อปเลยและก็มาถึงตัวสุดท้ายที่น่าสนใจในปี 2022 และตอนเปิดตัวมาก็สร้างเสียงฮือฮาโดนใจสาวๆกันเยอะมากๆเลยนะครับผมนั่นก็คือตัว Huawei P50 Pocket นั่นเองนะเป็นมือถือฝาพับนะครับผมโดยตัวนี้เนี่ยในรุ่นนะครับผมที่เป็นแบบสีทองเนี่ยเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจนะครับผมจากนักออกแบบชื่อดัง Iris Van Herpen นะครับผมที่มาช่วยออกแบบลวดลายนะครับผมในเวอร์ชั่นสีทองดูแบบแพงๆนะครับหลายๆอย่างออกมาได้ดีทั้งในเรื่องของสเปคโดยรวมในเรื่องของการถ่ายรูปต่างๆรวมไปถึงการพกพาที่มันเป็นไซส์เล็กๆเหมือนแป้งพับยัดใส่กระเป๋าเนี่ยก็ถูกใจผู้หญิงหลายๆคนแน่นอนนะครับผมโดยตัวนั้นเนี่ยราคาก็อยู่ที่ 57,990 บาทนะครับผมถือว่ามีราคาเพิ่มเติมขึ้นมาอีกนิดถึงในเรื่องของเทคโนโลยีการพับนะครับผมการดีไซน์เนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเหมาะสมกับราคาประมาณนั้นอยู่เหมือนกันและคลิปนี้ตี๋ไอซ์ก็อยากจะมาแนะนำช่องทางในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน LINE ผ่านเว็บไซต์หลักของทาง LINE ให้ดูกันนะครับสำหรับมือถือ Huawei ได้ทุกรุ่นเลยนะครับผมเพียงเพื่อนๆนะครับผมสแกน QR code ตรงนี้หรือว่าจะไปกดนะครับผมลิงก์ที่ใต้คำอธิบายนะครับผมเดี๋ยวไอซ์จะใส่ไว้ให้นะสามารถไปดาวน์โหลดตัวติดตั้งของแอปพลิเคชัน LINE ซึ่งตัวนี้เนี่ยมาจากทางตัวของเว็บไซต์ของจริงเลยไอก็เอาไปลงในตัวของ Huawei P50 Pro ตัวนี้เหมือนกันนะครับผมสามารถใช้งานได้ปกติเลยยังไงใครที่ใช้ LINE อยู่เป็นประจำกับมือถือ Huawei เนี่ยอันนี้อย่าลืมไปโหลดมาใช้งานกันด้วยนะครับสำหรับใครที่กำลังเล็งๆมือถือ Huawei อยู่นะครับตี๋ไอก็หยิบมือถือ Huawei 3 รุ่นที่น่าสนใจภายในปี 2022 มาให้เพื่อนๆได้รู้ได้ทราบกันเผื่อใครอยากจะใช้มือถือ Huawei เนาะเรื่องของไลน์อะไรต่างๆนะครับผมรุ่นอื่นก็สามารถใช้ได้นอกจาก3รุ่นนี้นะสำหรับคลิปนี้ตี๋ไอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่กับอาตี๋รีวิวในคลิปถัดไปนะครับสวัสดีครับ